สวัสดีค่ะ ช่องนี้เป็นการทำนายดวงชะตาราศีด้วยไพ่ทาโร่หรือทารอตคาร์ด เป็นการทำนายแบบตะวันตก โดยแบ่งตามราศีของศาสตร์ตะวันตก คำชี้แจง การทำนายหรือการอ่านไพ่ทาโร่ ทารอตการ์ด ตามราศีของศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์สากล โดยชุดไรเดอร์เวททารอตเพื่อเป็นแนวทางหรือแก้ปัญหาอุปสรรคในการดำเนินชีวิต หรือเพื่อความเพลิดเพลิน อย่างมงาย อย่าคิดมาก ทุกท่านมีทางเลือกในชีวิตของตนเอง ราศีมังกรหรือราศีมกร Capricorn ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 ธันวาคม ถึง 20 มกราคม เป็นการทำนายระหว่างวันที่ 16 ถึง 30 เมษายน พุทธศักราช 2568 ไพ่ที่ได้ 5 เหรียญ 5 ไม้เท้า Justice The Emperor The World 7 เหรียญ The Sun Wheel of Fortune The Lovers 3 เหรียญ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่มีธุระปะปังค่อนข้างจะเยอะ อาจจะต้องมีการใช้เงินใช้ทอง มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่จะสูงค่อนข้างที่จะเยอะ บางทีอาจจะมีความเหนื่อยล้าบ้าง ที่จะต้องนำเงินเก็บออกมาใช้ ไม่ว่าจะใช้ในเรื่องธุระปะปังทางด้านธุรกรรมทางการเงิน หรือทางด้านการเรียนการศึกษาหรือทางด้านการงาน อาจจะต้องค่อยๆวางแผนทยอยจ่าย เพราะบางทีจ่ายเยอะจ่ายมากไปอาจจะทำให้จ่ายไม่ทัน เงินไม่พอ หรืออาจจะทำให้หาเงินไม่ทันหมุนเงินไม่ทันได้ การเรียนการศึกษา อาจจะเป็นช่วงที่ค่อนข้างมีกิจกรรมเยอะแยะมากมาย อาจจะต้องไปต่างสถานที่นอกสถานที่หรืออาจจะไปศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับสถาบันการศึกษาอื่นๆ อาจจะมีในเรื่องของการฝึกงานหรืออาจจะมีการแลกเปลี่ยนนิสิตนักศึกษาระหว่างสถาบันการศึกษาจะเป็นภายในประเทศหรือภายนอกประเทศหรืออาจจะต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดก็ได้ ค่อนข้างที่จะมีค่าใช้จ่ายที่จะต้องจ่ายเองจ่ายเยอะหรืออาจจะมีในเรื่องของค่าครองชีพที่มีส่วนเข้ามาเกี่ยวข้องที่จะต้องจ่ายจำนวนเยอะจำนวนมาก หรืออาจจะจ่ายในเรื่องของเครื่องแต่งกายเสื้อผ้า หรือเครื่องแบบในการใช้ในเรื่องของการเรียนการศึกษาหรืออาจจะเป็นอุปกรณ์วัสดุต่างๆ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของการเรียนรู้ภาษาเพิ่มเติม สาขาวิชาคณะสายอาชีพที่เกี่ยวข้องเลือกจะเรียนหรือศึกษาอยู่ณปัจจุบันและจะเลือกเรียนหรือศึกษาในอนาคต การเงิน การบัญชี บริหารธุรกิจและการบัญชี นิติศาสตร์ กฎหมาย การบริหาร การจัดการวิทยาการจัดการ การปกครอง ครุศาสตร์ ศึกษาศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ ศิลปศาสตร์ สหกิจวิทยาการ ภาษาศาสตร์ มนุษยศาสตร์ สังคมศาสตร์ การงาน อาชีพ งานก็ ค่อนข้างจะมีในเรื่องของการลดต้นทุน อาจจะมีการแข่งขันในการผลิตค่อนข้างสูง หรือมีการเร่งงานบ่อยครั้ง อาจจะเป็นงานที่ทำเฉพาะเทศกาลหรือเฉพาะช่วงพิเศษ หรืออาจจะเป็นช่วงที่มีการสั่งออเดอร์เข้ามาที่ต้องรีบทำ ก็ค่อนข้างอาจจะเป็น องค์กรร้านค้าบริษัทห้างหุ้นส่วนที่มี การผลิตสินค้าหรืออาจจะมีการผลิตผลงานที่ออกสู่ท้องตลาดที่ค่อนข้างจะมีคู่แข่งเยอะ มี หลายๆองค์กรหลายๆบริษัทที่อาจจะผลิตออกมาเหมือนกันหรือทำมาเหมือนกัน ต้องมีการแข่งขันมีการเปรียบเทียบกัน อาจจะพยายามให้อยู่ในตลาดนานๆหรืออาจจะ ผลิตออกมาแล้วมีผู้สนใจซื้อสนใจใช้ตลอด น่าจะมีความคงทนถาวรหรืออาจจะ มาใช้ในเฉพาะกิจเกี่ยวกับทางด้านที่ เป็นงานเฉพาะกิจก็ได้ หรืออาจจะเป็นในเรื่องของผลงานวิชาการ อาจจะเป็นแปลกใหม่ไม่ซ้ำใคร หรือผลงานวิจัยที่ค่อนข้างจะ น่าจะเอามา ปรับใช้ในเรื่องของเศรษฐกิจสังคมได้ การงานอาชีพที่เกี่ยวข้อง หรืออาจจะทำอยู่ณปัจจุบันและจะเลือกทำในอนาคต นักการธนาคาร อาจจะทำอยู่ในแผนกรับฝากเงิน หรืออาจจะดูเกี่ยวกับตู้เซฟ หรือที่เก็บเงิน หรืออาจจะเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่ที่ทำงานในโรงรับจำนำ หรือสถานธนานุบาล หรืออาจจะเป็น นักบริหารท้องถิ่น นักปกครองท้องถิ่น หรือพนักงานเจ้าหน้าที่ที่ทำงานในสถานที่ที่มีการออกกฎระเบียบ หรือมีกฎหมายข้อบังคับเข้ามาเกี่ยวข้อง หรือจะเป็น นักศาลตุลาการ ทนายความ นักกฎหมาย หรืออาจจะเป็นผู้ที่ให้คำปรึกษาทางด้านกฎหมาย หรือทางด้านการบริหาร การจัดการ หรืออาจจะเป็นผู้บริหาร หรืออาจจะเป็นผู้จัดการ หัวหน้าหน่วย หัวหน้าแผนก ที่เกี่ยวกับทางด้านการเงิน หรือการให้คำปรึกษาทางด้านการเงิน หรืออาจจะเป็นนักการขาย นักการตลาด นักหาข้อมูล นักเปรียบเทียบข้อมูล หรืออาจจะเป็นนักภาษาศาสตร์ นักแปลภาษา นักแปลนิยาย นวนิยาย นักแปลตำรับตำรา หรือไกด์ล่ามมัคคุเทศก์ การเงิน เงินรายได้รายรับได้รับประจำ เป็นเงินประจำ เป็นรายได้ประจำ ค่อนข้างจะเพียงพอกับการใช้จ่าย แต่ก็อาจจะต้องมีสำรองในเรื่องของเอาไปใช้จ่ายในเรื่องของการเรียนหรือว่าการงาน บางทีก็อาจจะ ไม่พอบ้างกว่าจะเบิกคืนมาได้ หรือว่าจะได้รับเงินคืน ก็ค่อนข้างอาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อย แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ต้องพยายามวางแผนการใช้จ่ายวางแผนการเก็บเงินให้ดี ในส่วนของโชคลาภ ไม่มีโชคจากการเสี่ยง ไม่มีโชคจากการลงทุน ไม่ควรจะเสี่ยงโชค ไม่ควรจะลงทุน ไม่ควรจะปล่อยกู้ ไม่ควรให้ใครหยิบยืมเงิน หรือถ้าช่วยเหลือใคร หรือใครมาหยิบยืมเงิน ก็จะทำให้มีผลกระทบ ต่อการเงินได้ แล้วก็อาจจะมีรายได้เสริมรายได้เพิ่มมาจากการ ไปหารายได้พิเศษหรือหางานเสริมงานเพิ่มมา สุขภาพแข็งแรงดีไม่มีโรคประจำตัว แต่ต้องระมัดระวังให้ดีในเรื่องของความเครียด แล้วก็ในเรื่องความท้อท้อถอยอาจจะมี ความเหนื่อยหน่ายเบื่อหน่ายบ้าง ในเรื่องที่อาจจะมีคนมารบกวนหรือมา ขอความช่วยเหลือบ่อยครั้ง หรืออาจจะมาสร้างความเดือดร้อนให้ ก็อาจจะทำให้เกิดความเครียด อาจจะต้องพยายามพินิจพิเคราะห์ให้ดีเพื่อไม่ให้เกิด ผลกระทบต่อทางด้านจิตใจและร่างกายได้ แล้วก็ไม่ให้เกิดความเครียดหรือปวดหัวก็ควรจะต้องมีการผ่อนคลายออกกำลังกาย หรือไปทำอะไรที่ เกิดความสุขหรือความสบายใจกับตัวเอง ในส่วนของอุบัติเหตุ อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ อุบัติเหตุใหญ่ อุบัติเหตุในการเดินทาง ทั้งทางบกทางน้ำทางอากาศไม่มี แต่ก็ไม่ควรจะประมาท ความรักคนโสด ก็ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่มีอะไรให้ทำเยอะแยะมากมาย ถ้าเป็นวัยเรียนก็มีกิจกรรมข้างนอกเยอะหรือเข้าแคมป์เข้าค่าย แต่ถ้าเป็นวัยทำงานก็อาจจะมีไปเรียนรู้เพิ่มเติมศึกษาเพิ่มเติม หรือมีการไป ศึกษาดูงาน หรืออาจจะไปเรียนเสริมเรียนเพิ่ม ก็อาจจะทำให้เป็นช่วงยุ่งๆ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีระเบียบวินัยสูง แล้วก็กลัวการผิดศีลธรรม หรืออาจจะกลัวผิด ข้อบังคับหรือกฎระเบียบ เพราะฉะนั้นก็อาจจะช่วงนี้โสดๆไปก่อน ในส่วนของคนที่ไม่โสด ก็อาจจะมีอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงหรือมีปัญหาบ้าง หรืออาจจะไม่มีปัญหาบ้างก็ได้ ก็ ยังรักกันอยู่เข้าใจกันอยู่ แล้วก็เป็นช่วงที่พยายามจะ หาเงินหาทองเพิ่มเติมหรือไปสร้างรายได้กัน เพื่อที่เผื่อจะเอามาช่วยกัน ในเรื่องค่าใช้จ่ายหรือจะมาช่วยกันเก็บสะสมเพื่อสร้างฐานะกัน